Rare item ถุงลางยูงอนาลัยมุยอายุกว่า 200 ปี วาดลายสุดเซลของแม่ชีและนักบวชพิพิธภัณฑ์เฉลยว่า เอ๊ะ ถุง อุ๊ย ไม่ใช่ เอ๊ะ ถุงลางยูงอนาลัยมุยอันนี้มันยาวเท่าไหร่นะทำมาจากวัสดุอะไร พิพิธภัณฑ์แห่งชาติเนเธอร์แลนด์นะคะ ได้จัดแสดงถุงลางยูงอนาลัยมุยหายากค่ะ ที่มีอายุกว่า 200 ปี ซึ่งไม่เพียงแค่เก่าแก่นะคะ แต่ว่ายังมีภาพวาด ลามกจกกระเปรตนิดนึงของแม่ชีค่ะ ซึ่งเป็นแม่ชีเนี่ยกึ่งแบบโลปูด้านล่างเอาว่าง่ายๆลอยปุยลีหูว่าง่ายๆนะแล้วก็มีนักบวชอีก 3 คนยืนอยู่ข้างๆ พร้อมข้อความภาษาฝรั่งเศสนะคะว่า This is one two <laughs> อ่านไม่ออก <laughs> This is one two หรือเป็นภาษาไทยนะคะก็คือนี่คือทางเลือกของฉัน ก็อารมณ์ประมาณแบบว่า my body my choice my is my business feel feel มันก็สร้างกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางนะคะทุกเอ้ยอีกแล้วถุงลางยูงอนาลัยมุยดังกล่าวนะคะ มีความยาวประมาณ 20 เซนติเมตร 20 เซนนี่กี่นิ้วนะพี่หนุ่มว้ายเกือบไม้บรรทัดอยู่เด้ว่ามี 7 มี 8 นิ้วอะว่าง่ายๆ20 เซนนะคะ ก็เชื่อกันว่าสร้างขึ้นราวๆปีคริสตศักราช 1830 ทำจากไส้ตันของแกะค่ะ แล้วก็อาจจะเป็นของที่เป็นของระลึกเนาะจากล่องซุ่งหรือ พื้นที่ที่เขาขายหลีหูกระสีหลู่ในยุคนั้นว่าง่ายๆ ตามรายงานของ Daily Mail นะคะ ถุงลางยูงอนาลัยมุยอันนี้เนี่ย เป็นส่วนหนึ่งของนิทรรศการใหม่ในชื่อ Safe Sex ภาพที่อยู่บนถุงลางยูงอนาลัยมุยนะคะ แสดงให้เห็นแม่ชีหนึ่งคนค่ะ กับนักบวชอีก 3 คนในลักษณะพร้อมสลิงหมุงนิ่งกุ้งกัน ซึ่งเชื่อกันนะคะว่าเป็นการล้อเลียนผลงานภาพวาดชื่อดัง Judgment of Paris ของศิลปิน Impressionist ปีแอร์โอกุสเรนัวแม่งชื่อยาวใช่ไหมเลย ถุงลางยูงอนาลัยมุยชิ้นนี้นะคะ ถูกซื้อมาในงานประมูลที่เมืองฮาเรลค่ะ เมื่อเดือนพฤศจิกายนปีก่อนในราคา 1,000 ยูโร ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 35,000 บาท ก็ไม่แพงเท่าไหร่ ก็หลังจากการผ่านการตรวจสอบด้วยรังสี UV นะคะ พบว่าถุงลางยูงอันเนี้ยไม่เคยถูกใช้งานจริงมาก่อน ในช่วงทศวรรษ 1830 ถุงลางยูงอนาลัยมุยนะคะ ยังไม่ได้รับการยอมรับจากสังคม โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากศาสนจักรค่ะ การซื้อขายเนี่ยมันก็เลยต้องทำแบบลับๆ feel เหมือนซื้อหมักกะแทบนะคะ มันก็ต้องแอบๆหน่อยเพราะไม่งั้นเดี๋ยวโดนจับเดี๋ยวโดนประณามเนาะซึ่งซื้อขายกันที่ไหน ซื้อกันในล่องซุ่งค่ะ หรือในสถานที่ที่โลซูเลพูลินู หรือกสีรูเขาไปขายกันเนาะหรือบางที่ก็มีขายด้วยนะพวกร้านตัดผมอะไรเงี้ยสมัยก่อนนะที่ฝรั่งเศสอะเป็นไงพูดเหมือนอยู่ แถวนั้นเลย และคลิปนี้สนับสนุนโดย Fast Was แพลตฟอร์มอสังหาที่เปิดโอกาสให้คุณสร้างรายได้ได้แบบไร้ขีดจำกัด สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์ได้เลยครับ